ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ได้ได้ก็จะให้ถ่ายไปส่วนมากผมก็ให้เขาถ่ายไป ผิดถูกเราไม่ว่ากันผมทำไว้ให้เล่นกัน
ค่ะไม่ว่ากันเนาะ เป็นสูตรเลขที่ได้มาเหรอคะ
ไม่ได้แล้วผมเป็นสูตรผมเองนี่เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้วก่อนนี่งวดที่แล้วมันถูกแบบนี้หกสี่นี่
โอ้ ค่ะ ขอบคุณคุณลุงนะคะ
อีทีนี้งวดนี้นี่นี่ถ่ายไว้เลย
ค่ะ
บอกวิ่งบนเก้ากับสี่วิ่งล่างเจ็ดกับสองแล้วก็เอามาทะแยงกันได้เป็นเลขคู่
เป็นเลขคู่เหรอคะ
นั่นแหละ
ขอบพระคุณคุณลุงนะคะ ที่กรุณาลูก
นี่เลขรถแม่ยานางแปดแปดใช่ไหม
ค่ะแปดแปดของลูกแปดแปดค่ะ
เนี่ย ถ้าถ้าเสี่ยงก็เสี่ยงไปเนี่ย
อ๋อ
มันดีกว่าไปเอาตัวอื่น
ค่ะ
บางทีมันมาแอบออก
ค่ะ ค่ะบางทีไปแอบออกเหรอคะ
นั่นแหละ มันเป็นเช่นนั้นหวยอ่ะ
เป็นเป็นเช่นนั้นหวยเนาะ เป็นเลขแม่ยานางของลูกเหรอคะ
ครับก็ที่เราใช้อยู่นี่แหละ
อ๋อ เขาจะให้โชค
ก็เราก็ต้องดักเขาไว้อะส่วนมากเคยออกไปแล้ว
ค่ะ
แปดแปดแล้วแต่นานมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลูกจะซื้อนะคะใบละเท่าไหร่คะ
ครับ ใบละร้อย
ใบละร้อยเหรอคะ มีกี่ใบคะ
มีใบเดียวเนี่ย
ใบเดียวหรือสองใบใบเดียว
ผมได้หวยใบมาขาย
เหรอคะ อย่างนั้นเดี๋ยวลูกซื้อ
แบ่งเขาจากหวยชุดนั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวลูกซื้อแปดแปดเลยเนาะ
ครับแปดแปด ใบหนึ่ง
เอ่อ ที่รู้กันเนาะแปดแปดกับ
รู้กันอย่างก็
อาจจะออกเป็นอย่างนั้นจริง
แต่บางคนเขาบอกว่าโอ้เขาล็อกเขาล็อกแม่เหล็ก มันผมว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเช่นนั้นเองครับ
ๆค่ะ ค่ะ เป็นเช่นนั้นเอง
วัฏจักรมันยามมายาของตัวเลข
ค่ะ
ครับมันเป็นเช่นนั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูซื้อแปดหกกับแปดแปดเนาะ
ครับ
ค่ะ รางวัลมีเจ้าของใช่ไหมคะ
มันมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยของแต่ละคน
จริงๆแล้ว ค่ะ
ไม่ไม่ใช่เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
สังเกตดูที่เราอยู่กันทุกวันนี่ก็ทำบุญไม่เหมือนกันอยู่
ค่ะ
บางคนก็ไม่ไป
ค่ะ
บางคนก็ไป
ค่ะ
มันก็อุปมาเหมือนในที่จะมีโชคนี่แหละ
ค่ะ
ถ้ารถแล้วก็มันจะแม่นนะ เคยข่าวเขาเคยออก ถ้าฝันว่าหายฝันว่าขับไปชนกับเขา
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเลขเบอร์มาแทงเขาเขาเคยถูก
ค่ะ
ครับครับก็เดี๋ยวจะทำ
คนก็ไปร้อยเลข
เลอ
ดังเลขดังนั่นของเลข
เนี่ยเหรอคะ เนี่ยเหรอคะเลขดัง
เลขดัง
ตัวไหนมั่งอะ เยอะเลยเหรอคะเนี่ยที่เต็ม
เยอะเลย
อ๋อและน้องชอบเลขอะไร น้องชอบเลขอะไรบอกพี่สิ
ไม่รู้
น้องขายน้องไม่มีเลขในใจเลยเหรอคะ ไม่มีเลย ถ้ารู้นะจะเก็บไว้เป็นของตนเองให้หมดเลย ใช่ปะ เดี๋ยวพี่เลงก่อน ห้าใบเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ
แม่นางกวัก หวยออกวันพุธเนาะ ถ้าวันอังคารจะวันแข็ง วันพุธก็ไม่อ่อนต้องเป็นวันศุกร์ จะรอให้ฝันดีไหม เขาพูดอะไรอ่ะ ไม่รู้เหรอคะ